สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ โชก็จะมาพูดถึงนะคะลิปสติกแท่งโปรดของโชนะคะ ก็เนื่องจากว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวๆ ขอมาอีกนั่นแหละนะคะ ว่าเอออยากจะให้โชทำมาพูดถึงลิปสติกแท่งโปรดให้หน่อยว่าเออมันแบบมีโชมีลิปสติกอะไรยังไงบ้างที่แบบเออเป็นแท่งโปรดของโชจริงๆนะคะ ก็เลยเออก็โอเคนะนะคะก็หยิบมาให้สาวๆได้ดูกันว่าโชชื่นชอบตัวไหนเป็นพิเศษบ้างสำหรับลิปสติกแท่งโปรดของโชในตอนนี้นะคะ ที่มีทั้งหมดอยู่ตอนนี้ในมือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอ่อจะมีทั้งหมด เก้า แท่งนะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นแบบโปรดจริงๆ ชอบจริงๆนะคะ ก็หยิบขึ้นมาพูดให้สาวๆได้ฟังกันนะคะ ก็เอ่อจะขออนุญาต random ไปเลยจะไม่ได้แบบเออเรียงตามอะไรยังไงนะคะ ก็แท่งแรกนะคะจะเป็นของ แม็ก นะคะ จะเป็น แม็ก เอ่อเนื้อ luster นะคะ สี Hug Me นะคะ ก็สาวๆที่ติดตามวิดีโอของโชจะทราบดีว่าแท่งนี้คือโชแบบซื้อแล้วซื้ออีกอะไรประมาณนี้เนาะเอ่อทำไมถึงชอบนะคะ ก็เอ่อสำหรับลิปสติก แม็ก ที่ชอบเพราะว่าเอ่อเนื้อ เนื้อ luster เนี่ยเป็นเนื้อที่แบบให้ความชุ่มชื่นดีอะค่ะ คือคือไม่ทำให้ปากแห้ง แล้วก็แต่ว่าสีของลิปสติกเนี่ยจะไม่ค่อยเอ่อ pigment จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่เป็นเป็นแนวแบบ เอ่อที่ทาออกมาแล้วได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับสี Hug Hug Me เนี่ยก็ออกจะออกเป็นแบบนูดชมพู undertone น้ำตาลนะคะ ซึ่งเวลาที่โชว์ทาบนปากของโชว์แล้ว บน undertone บนสภาพผิวของโชว์แล้วเนี่ยโชว์รู้สึกว่าเออมันเหมือนทาลิปแล้วไม่ได้ทาค่ะ มันให้ความเป็นธรรมชาติดีสำหรับแท่งต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของ Chanel นะคะ อันนี้จะชื่อว่าเอ่อ Rouge Coco Shine นะคะ เบอร์ ห้าสิบสี่ หรือว่าเบอร์ Boy นั่นเอง หรือว่าชื่อสีว่า Boy นะคะ ก็สีจะออกโทนเดียวกันกับตัวเอ่อ แม็ก Hug Me นะคะ ก็จะเป็นแนวแบบชมพู undertone เขาเรียกว่าอะไร ชมพูนูดชมพู undertone น้ำตาลนะคะ ก็จะไม่ได้ตัวตัว Coco Shine เนี่ยจะไม่ได้ให้ pigment สีแน่นอะไรมากมายทาออกมาแล้วได้ความเป็นธรรมชาติเหมือนกันกับตัว Hug Me นะคะ ก็คือได้ เอ่อแต่ว่าเนื้อสีของของ Chanel เนี่ยมันจะมีเหมือนเหมือนมี shimmer ละเอียดละเอียดอยู่ด้านในเนื้อลิปสติกอะค่ะ ฉะนั้นเวลาเวลาทาเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกมีความวาว มีความ shine อยู่ในในปากอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เยอะนะ แต่ก็คือให้ความเป็นธรรมชาติเหมือนกัน คือโชว์รู้สึกว่ามันทาง่ายแท่งต่อมาอันนี้จะเป็นของ Laura Mercier นะคะ ที่ชอบอรุ่นนี้ อันนี้ชื่อรุ่นว่า Shimmer Lip Color นะคะ Rouge นะคะ สีคาราเมลนะคะ ชอบของ Laura นี่คือคือเนื้อของลิปสติก pigment เนื้อสีแน่นนะคะ คือ แบบว่าถ้าสาวๆแบบเออสังเกตที่เห็นในใน swatch นะคะ ก็คือเป็นเป็นเป็นลิปสติกให้สีค่อนข้างแบบชัดเจน แล้วก็เนื้อลิปสติกค่อนข้างที่จะ creamy นะคะ ไม่ทำให้ปากแห้งนะคะ ให้ความชุ่มชื่นดี แต่ข้อเสียของตัวนี้มีนะคะ ก็คือว่าด้วยความที่เขา creamy มากๆเนี่ย เวลาที่โชว์ทาเข้าไปแบบรอบแรก รอบที่สองนะคะ โชว์จะต้องมีการซับเอาส่วนเกินออกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือซับออกไปแล้วสีเขาก็ไม่ได้หายไป คือด้วยความที่เม็ดสีเขาแน่นอยู่แล้วเนี่ย เออก็แค่คือต้องซับส่วนเกินออก เพราะไม่งั้นมันจะรู้สึกว่า เออ มันจะรู้สึกว่ามันแบบมีเนื้อลิปสติกเยอะเกินไปบนปากอะไรประมาณนี้ <laughs> เยอะเกินความต้องการ ฉะนั้นสำหรับตัวลอล่าเนี่ยโชว์ทาแล้วโชว์ต้องมีการซับเอาส่วนเกินออกนะแท่งต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น วาย เอส แอล นะคะ จะเป็นรุ่นเอ่อ Rouge Volume Shine อีกเหมือนกันนะคะ เบอร์แปดนะคะ เป็นแท่งที่เหมาะมากในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เป็นสีชมพูที่แบบ เอ่อ เป็นชมพูหวานแหววนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเอามาทากับ undertone ที่ประมาณแบบสีผิวประมาณ เอ็น ซี เอ่อ สามห้า สามเจ็ด สี่สิบ สี่สอง อะไรประมาณนี้มันจะเป็นชมพูที่แบบกำลังดี ไม่ได้แบบชมพูแบบ baby pink หรือว่าไม่ได้เป็นชมพูที่แบบเวอร์อะไรนะคะ คือมันก็แล้วแต่ว่า เอ่อทา undertone ผิวแบบไหนนะคะ แต่คือมันเป็นกำลังโชว์รู้สึกว่ามันเป็นชมพูที่กำลังสวยสำหรับคนผิว medium นะคะ ก็เลยชื่นชอบแล้วอีกอย่างหนึ่งเนื้อลิปสติกของเอ่อ Rouge Volume Shine เนี่ยคือเอ่อคล้ายๆคล้ายๆกับตัว Chanel Coco Shine แต่ว่า จะชุ่มชื่นกว่าติดทนไหมไม่ค่อยค่ะ แต่คือเอ่อรู้สึกว่าเอ่อรู้สึกว่า enjoy กับการเติมมันอะ <laughs> ลิปสติกอันเนี้ยไม่ไม่ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่โชว์รู้สึกว่าเออเติมอยู่นั่นแหละเติมตลอดเลยมันมันทาง่ายนะคะ ให้ความชุ่มชื่นแล้วก็สีสวยนะคะสำหรับแท่งต่อมานะคะ ก็จะเป็นของเอ่อ Maybelline Matte เจ็ดนะคะ เฉพาะมากคือต้องเป็นเบอร์นี้สีนี้นะคะ คือเป็นลิปสติกเนื้อ matte ที่โชว์ใช้ได้นะคะ โดยปกติถ้าปากเป็นคนปากแห้งก็เลยไม่ค่อยจะได้มีลิปสติกเนื้อ matte สักเท่าไหร่นัก เพราะรู้สึกว่าทาแล้วปากจะยิ่งแห้งนะคะ ก็เลยเอ่อฉะนั้นเวลาโชว์ซื้อลิปสติกส่วนใหญ่แล้วโชว์จะซื้อแบบประเภทที่มันเป็น creamy เป็นให้ความชุ่มชื่น เป็นพิเศษอะไรประมาณนี้ แต่ว่า ไอ้ Maybelline Matte เจ็ดเนี่ยเป็นแท่งเดียวที่โชว์ใช้ได้ก็คือเป็น matte ที่ไม่ได้ทำให้ปากแห้งลอกเป็นขุยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็น matte ผ่าน <laughs> สำหรับปากโชว์นะคะ ก็สีก็เป็นสีนูดที่ไม่ได้เป็นสีนูดที่ทำให้ปากป่วยนะคะ ก็เลยชื่นชอบเป็นพิเศษอีกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้หยิบมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่ายังไงอะคือจะหยิบจะหยิบใช้ในช่วงโอกาสพิเศษ อย่างเช่นเวลาที่โชว์แต่งแบบ smoky eye มากๆ แล้วอยากได้ปากนูดอะไรเงี้ยโชว์ก็จะหยิบนูดนี้มาใช้นะคะ มันก็เป็นเป็นนูดที่กำลังดีนะคะ สำหรับในชีวิตประจำวันนี้ก็หยิบใช้น้อย แต่ว่าแต่เขาก็เป็นแท่งโปรดของโชอยู่ดี ถึงโชจะหยิบใช้ไม่บ่อยนะคะ แต่คือชอบอะเป็นแท่งโปรด แล้วก็แนะนำสาวๆที่เกิดเออแบบสนใจอะไรประมาณนี้เป็น matte ที่ไม่ได้ทำให้ ปากแห้ง ไม่ได้ทำให้ปากลอกเป็นขุย แต่ว่าทาลงไปแล้วให้ look ที่แบบ look matte อะไรประมาณนี้คือดีอะค่ะ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยสำหรับ Maybelline Matte เจ็ดนะคะแท่งต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของ Bourjois นะคะ เป็น Bourjois Rouge Edition หน้าตาเยี่ยงนี้นะคะ ก็ สติกกงสติกเกอร์สีลอกไปแล้วนะคะ อันนี้ใช้เยอะจริงๆ ใช้บ่อยจริงๆนะคะ ก็เบอร์หรือว่าสีที่ชอบเป็นพิเศษคือเบอร์ศูนย์สี่นะคะ ก็จะเป็นออกชมพูอีกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นชมพูที่ไม่ใช่ชมพู baby pink นะคะ ก็จะเป็นชมพูแบบว่า undertone น้ำตาลนิดนึงนะคะ ก็ชอบเพราะว่าเนื้อสีเม็ดสีเขาเรียกว่าอะไร เม็ดสีแน่น แล้วก็เนื้อครีม เนื้อลิปสติกให้เป็นเป็น creamy ให้ความชุ่มชื่นดี ไม่ทำให้ปากแห้ง แล้วก็ติดทนในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ลิปสติก drugstore เนี่ยคือแบบ Bourjois นี้แบบถือว่าผ่านถือว่าโอเคเลยอะเออ อย่างที่โชว์ใช้ทาอยู่บนปากตอนนี้ก็คือเป็นเอ่อ Rouge Edition เบอร์นี้ละค่ะ ว่าแล้วก็ เติมเลย เห็นไหมคะ ก็เป็นแบบ กำลังดีคือไม่ ไม่เป็นชมพูที่แบบเวอร์จนเกินไปอะไรประมาณนี้คือแบบ สวยนะคะแท่งต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นของ Urban Decay นะคะ ก็เป็น Urban Decay Revolution Lipstick นะคะ ก็โชว์มีทั้งหมด สอง สีนะคะ คือมีสีแรกคือจะชื่อสีว่า Lobster นะคะ อีกสีหนึ่งชื่อ Liar นะคะ ก็โทนสีลิปสติกของโชว์นะ จะไม่จะไม่พ้นแบบชมพู undertone แบบน้ำตาล อมม่วงอะไรประมาณนี้ คือก็ไม่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมชอบนักชอบหนาชมพูแบบชมพูประมาณอย่างนี้นะคะ เอ่อสี Liar นี่จะออกไปทางแบบเนื้อเนื้อนิดนึงนะคะ แต่ว่าสี Lobster นี่เป็นแบบชมพูม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็น Liar อันนี้เป็น Lobster นะคะ ก็เอ่อเนื้อลิปสติกนะคะ เอ่อเม็ดสีแน่นนะคะ ชุ่มชื้น เอ่อริม creamy แล้วก็ชุ่มชื้น แล้วก็ติดทนดีมากนะคะ ก็เลยชอบนะคะสำหรับตัว Revolution ตัวสุดท้ายนะคะที่เป็นลิปสติกแท่งโปรดของโชนะคะ ก็คือจะเป็นของ เอ็น วาย เอ็กซ์ หน้าตาอย่างนี้นะคะ เป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ Extreme Lip Cream นะคะ ก็เป็นลิปที่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ลิปสติกค่ะ คือจะเป็นลิปครีม คือเหมือนที่ชื่อเขาบอกอะค่ะ ที่มีสีค่อนข้างที่จะแบบว่า pigment แน่นมากๆ แล้วก็ ติดทนดีมากๆนะคะสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ เอ่อเนื้อลิปจะเป็นเนื้อครีมที่แบบให้ความมีมีความวาวอยู่ในลิปนะคะเวลาที่ทาไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่มี shimmer ผสมอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้ให้แบบว่า look ที่ matte เหมือนอะไรมากมายแต่คือเป็นครีมอะค่ะคือพอทาเข้าไปแล้วก็คือแบบสีแบบชัดเจนมากๆอันนี้เบอร์ที่โชมีเนี่ย ชื่อว่าเบอร์ศูนย์ห้านะคะก็เป็นสีแดงออกแนวแบบ ไม่ใช่แดงจ๋าคือเป็นแดงชมพูผสมกันเวลาที่โชว์แบบจะไปปาร์ตี้หรือว่าเวลาที่โชว์จะไปงานอะไรที่แบบ มันไปงานกลางคืนอะไรเงี้ยที่ต้องแบบว่าเออรู้สึกว่าจะต้องทาลิปแบบสีเข้มๆหน่อยเนี่ยโชว์ก็จะหยิบสีนี้มาทาชอบเนื้อลิปสติกของเขาแล้วก็ชอบที่เขาติดทนดีแล้วก็ชอบสีนี้โดยเฉพาะเบอร์ศูนย์ห้าเนี่ยมันแบบ มันเป็นแดงที่แบบกำลังดีกับผิวเราอะไรประมาณนี้ก็เลยเออชอบอันนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งแท่งที่ชอบนะคะก็เป็นลิปสติกแท่งโปรดของโชนั่นแหละค่ะก็คือเป็นบรรดาลิปสติกแท่งโปรดของโชนะคะณปัจจุบันตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่เก้าแท่งนะคะที่เป็นแบบว่าโปรดจริงๆชอบจริงๆหยิบใช้จริงๆนะคะเพียงแต่ว่าด้วยความที่มันมีหลายแท่งโชก็เออสลับสับเปลี่ยนกันบ้างแล้วแต่โอกาสแล้วแต่สถานการณ์นะคะก็หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ก็นั่นแหละ